และการที่สมณะเข้าบ้านเนี่ยโยม เราก็จะเห็น การที่สมณะเข้าบ้านปุ๊บพวกเทวดาทั้งหลายเนี่ยพอมาเล่าให้พระเจ้าฟัง หลายกลุ่มกลุ่มหนึ่งเข้ามาก็บอกว่าเมื่อข้าพระองค์ยังเป็นมนุษย์อยู่ มีสมณะเข้ามาที่บ้านเนี่ยนะ พวกเขาเนี่ยนะ ลุกลับแต่ไม่กราบไหว้ ไม่ให้อาสนะ นะ ไม่แบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลัง ก็เลยเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นเลวนะ อีกพวกหนึ่งเขาก็มาบอกใหม่ของเขาเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะสมณะเข้าบ้านเขาลุกรับเขากราบไหว้แต่เขาก็ไม่ให้อาสนะนะ ไม่แบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลังก็เข้าถึงหมู่เทวดาชั้นเลวอีกพวกที่สามเข้ามา บอกว่าข้าพระองค์เกิดเป็นมนุษย์สมัยนั้นสมณะเข้าบ้านลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ แต่ไม่แบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลัง อีกพวกหนึ่งเข้ามา ลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะแบ่งปันของให้ตามสามารถตามกำลังแต่ไม่เข้าไปนั่งใกล้ อีกพวกหนึ่งเข้ามาเข้าไปนั่งใกล้อยู่แต่ไม่ฟังธรรม <laughs> อีกพวกเข้านั่งใกล้แล้วฟังธรรมแต่ไม่จำธรรมนั้นไว้ <laughs> โอ้โหที่ญี่ปุ่นมันละเอียดมากนะ พวกเข้าใกล้นั่งฟังธรรมนะ ทรงจำแต่ไม่เอาไปใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ นี่เห็นไหมโอ้ทีละขยักขยักขยักและคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ นะ ส่วนพวกสุดท้ายเนี่ยเอาไปฟังไปใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม พวกนี้จึงเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นปราณีต นะ ได้ความเป็นอริยบุคคลนะนี่คือความต่าง นิยมจะเห็น การใช้คำพูดของพระเจ้ามันเป็นแบบฟอร์มเลยปั๊บปั๊บคือโยมต้องอ่านเป็นร้อยเที่ยวนะแล้วโยมจะจำ คำพูดของพระเจ้าได้แบบฟอร์มคำพูดแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าดึงตรงนี้นิดใส่ตรงนี้หน่อย แค่แบบฟอร์มคำพูดว่าเป็นผู้ให้ ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ จำแบบฟอร์มนี้ให้ดีนะแล้วพระเจ้าจะใส่คำว่าสมณะหรือพราหมณ์บางพระสูตรไม่มีคำว่าสมณะหรือพราหมณ์ พวกนี้ไปเกิดเป็นพวกนาคพวกครุฑพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้เขาให้ทานเหมือนกันแต่ไม่ได้ให้กับสมณะหรือพราหมณ์ นะ แต่แค่มีคำว่าให้เหมือนกันหมดทั้งหมดเลยแล้วก็แก่สมณะหรือพราหมณ์ ไปกันอีกเรื่องหนึ่งเลย อย่างนี้นะ นั้นอันนี้เราเลือกเนื้อนาบุญให้ดีนะแง่มุมมีเยอะมากนั้นอันนี้เป็นคำที่ออกจากพระโอษฐ์ทั้งสิ้นเป็นข้อมูล 2,500 กว่าปีนะ ข้อมูลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐในส่วนพุทธวจนะเท่านั้นนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่พวกเรานะ แล้วก็ที่น่าสนใจกันหนึ่งก็คือ เหตุในการสมความปรารถนา ว่าเธอปรารถนาแล้วจะสมปรารถนาเนี่ยต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไร พระเจ้าบอกสร้างเหตุปัจจัย5ประการนะหนึ่งต้องมีศรัทธาในตถาคต นะหรือต้องเชื่อมั่นว่าพระเจ้านี่รู้จริงบอกเหตุที่ถูกต้องจริงนะ อย่างที่สองเนี่ยต้องเป็นผู้มีศีลนะศรัทธาแล้วมีศีล อย่างที่สามมีการสั่งสมสุตตะ <coughs> นะ ก็คือฟังคำตถาคตมากศรัทธาแล้วต้องรักษาศีลต้องฟังคำพระองค์มาก อย่างที่สี่มีจาคะ อย่างที่ห้ามีปัญญา พระเจ้าบอกถ้าเธอสร้างเหตุปัจจัย5อย่างเนี่ย ปรารถนาอะไรสำเร็จหมด นะ ลองไปทำดูนะ <laughs> นี่เป็นเคล็ดลับที่พระเจ้าได้บัญญัติเอาไว้เหตุแห่งการสมความปรารถนา ไม่งั้นแหมชีวิตเรานะแย่เหลือเกินนะผิดหวังตลอดนะ กลับไปสร้างเหตุเลยตามนี้นะ และอีกอันหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้คือกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันนะพระองค์บอกสร้าง ทำอะไรก็คือทำสมาธิ8ระดับแรก ระดับใดก็ได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ8ระดับเนี้ย พระเจ้าบอกจะเป็นกรรมที่ส่งผลให้เราในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นรอทีหลังนะ นั้นถ้าต้องการความสำเร็จก็ทำตามนี้นะ มีคำถามอะไรไหมเขียนได้นะ ประเด็นอื่นมีไหมโยมข้างๆเจ็บ ไม่มันไม่ค่อยดังนะไม่เป็นไรเอาตัวนี้ไหมเอาตัว มาตัวนี้ก็ได้
ดังหรือยังคะ
เอาดังแล้วดัง
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ขออนุญาต ขอโอกาสพระอาจารย์และพระภิกษุนะคะ โยมขอกราบเรียนถามสองข้อ ข้อแรกเนี่ยอย่างเรื่องการทำทาน อย่างเราเห็น ในกรุงเทพเนี่ยก็มีพระหรือว่ามีการเรี่ยไรที่จะสร้างโบสถ์อุโบสถหรือกิจกรรมต่างๆในวัดเนี่ย เราก็เห็นการปฏิบัติเนี่ย ของพระเนี่ยก็คือพอปานกลาง เพราะว่ามีเรื่องการสะเดาะเคราะห์หรืออะไรต่างๆซึ่งก็พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำแบบนั้น แต่โยมก็คิดว่าการที่เราจะบริจาคทรัพย์เพื่อมีการสร้างวัตถุ ทางศาสนาเนี่ยเพื่อเป็นที่พึ่งพิงสำหรับบุคคลอื่นที่อาจจะยังไม่ได้สนใจในทางคำสอนมากนักแต่พอเข้าวัดเนี่ยเขาก็มีการอาราธนาศีล แล้วมีจิตที่จะน้อมเข้าไปสู่การปฏิบัติในการเบื้องต้น ทีนี้การที่โยมสละปัจจัยเพื่อให้กับวัดที่ปฏิบัติแบบนี้เนี่ย แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เข้มในเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้ถือว่ายังต้องปฏิบัติถูกหรือยังคะ
พระเจ้าไม่ได้มองความเป็นวัดวัดมันสอนอะไรเราไม่ได้เยอะ
ค่ะ
พระเจ้ามองความเป็นสมณะ
ค่ะ
และถ้าสมณะนั้นยังมีการสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ซึ่งพระเจ้ามองว่านี่เป็นเดรัจฉานวิชา
ค่ะ
เป็นอาชีวะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น
ค่ะ
นะเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ถ้าพระเจ้ากายโยมไปปาริจาริยาไปบำรุง ในสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติผิดผู้เห็นผิด พระองค์ก็บอกเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน นะ นั้นโยมก็ไม่ได้นุตตริยะ6ประการนะ นั้นพระเจ้าก็จะไม่สรรเสริญเอาไว้แถมตำหนิด้วย นะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของตัวของสมณะ ไม่ได้เป็นเรื่องตัววัตถุ วัตถุมันไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาได้โยม ในถ้ำในป่าอะไรก็ได้มันอยู่ที่ตัวบุคคล นะ ดังนั้นถ้าสถานที่นั้นมันมีคำสอนผิดมันก็ผิดนะโยมสถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ที่ไม่ดี นะ ส่วนสถานที่ใดที่มีการสอนที่ถูกต้องมันก็เป็นสถานที่ดีหรือมีการสถานที่นั้นมีการเข้า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานพระเจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ มันอยู่ที่ตัวคนอย่างเดียวเลย นะ ศาสนา อยู่ในการทรงจำของมนุษย์ของคนและข้อประพฤติปฏิบัติของคน นะ ตัวภิกษุพระองค์ก็ชี้ไปที่ข้อปฏิบัติกายวาจาจิต ศีลสิกขาของเธอเหมือนกับภิกษุทั้งหลายไหม จิตตสิกขาเหมือนไหมนะปัญญาสิกขาเหมือนไหม ในพระสูตรที่พระองค์บอกเรื่องของกูเป็นโค ใช่ไหม ลามันเดินตามฝูงโคไปนะกีบเท้ามันก็ไม่เหมือนเสียงก็ไม่เหมือนสีก็ไม่เหมือน แต่มันก็ร้องอยู่ว่ากูเป็นโคกูเป็นโคนะ ภิกษุทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเดินตามหมู่ภิกษุไปข้างหลังข้างหลัง ก็ร้องอยู่เอาเองว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุ ทั้งที่ศีลสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลายจิตตสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลายปัญญาสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลายโยม เจอศีลไปข้อเดียวก็ ก็ผิดเยอะแล้ว เพราะศีลจะต้องมี3กลุ่มเลยสัมปันนศีลาซึ่งในสัมปันนศีลานี้จะมีเรื่องของเดรัจฉานวิชาตรัสไว้เยอะมากนะ ก็จะมีเดรัจฉานวิชาแบบต่างๆที่ เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งพระเจ้าเนี่ย บัญญัติไว้แล้วตั้งแต่ในครั้งก่อนว่าภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยต้องเว้นขาดเลยไม่ทำเพราะตอนบัญญัติสัมปันนศีลานี้ ไม่มีพระที่ต่ำกว่าอริยะ นะ พระที่ปฏิบัติแย่ที่สุดก็เป็นโสดาบัน นะก็เลยไม่มีบัญญัติเรื่องโทษอะไร แต่บอกว่าภิกษุกลุ่มนี้ ในกลุ่มของภิกษุเนี่ย นะเขาทำกันอย่างนี้ นะ ศีลกลุ่มนี้จะเรียกว่าสัมปันนศีลา
สาธุค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนแต่ละระดับเนี่ยเขายังไม่ได้ คือการมีวัดก็จะมีที่สำหรับคนที่จะเข้าไปทำกุศลตามธรรมชาติ แบบชาวบ้านเนี่ยนะคะ
คือเราคำนึงแต่คำว่าวัดไง เราไม่ได้คำนึงถึงสมณะ นะ ตรงไหนก็ได้มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีวัดถ้ามีวัดแล้วมีสมณะผิดอย่าไปมีนะโยมนะ
สาธุค่ะ
มันสำคัญที่ตัวคนอยู่ ความเจริญความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติว่าวัดนะ อารามมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วไอ้อารามเนี่ยนะ ความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมก็อยู่ที่ตัวภิกษุ อยู่ที่บทพยัญชนะ คำสอน ตัวคำสอนและตัว มนุษย์นี่แหละเป็นตัวความตั้งมั่นพระสัทธรรม นะ มีสี่ข้อคือหนึ่งบทพยัญชนะจะต้องถูกความหมายถูกอธิบายถูกนะมีนัยยะอันถูกต้อง ข้อที่สองภิกษุต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น ข้อที่สามเนี่ยภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาจะต้องขยันถ่ายทอดบอกสอน อาตมามาขยันถ่ายทอดบอกสอนคำของอเจลกะไหม คำของปริพาชกมาสั่งสอนเดรัจฉานวิชาไหม ทำน้ำมนต์ทำยังไงปลุกเสกทำยังไง นี่มันไปชื่นชม วัตระของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่อาตมาต้องมาสอนคำของสมณโคดม นะสมณโคดมพระตถาคตตรัสอย่างนี้พระองค์สอนอย่างนี้ต่างหากใช่ไหม อันที่สี่นี่ก็คือ ภิกษุที่เป็นเถระบวชนานต้องไม่เป็นผู้นำในทางสามต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรมปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ นะ พระที่บวชนานแล้วเถระคือ10 ปีขึ้นไป ต้องเป็นผู้นำในทางที่ถูกต้อง นะปรารภความเพียรอย่างนี้นะนี่คือความตั้งมั่นพระสัทธรรมอยู่ในสี่ข้อนี้ นัยยะอื่นมีไหมมีพระองค์บอกเจริญสติปัฏฐานสี่ อีกนัยยะหนึ่งมีไหมมีบอกให้เป็นผู้ฉลาดในอายตนะและสองฉลาดในปฏิจจสมุปบาท เท่าที่เจอมีสามนัยยะเหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรม ไม่เคยมีบอกว่ามีวัดมากๆนะมีศาลามากๆมีโบสถ์มากๆไม่เคยบัญญัติเลย
สาธุค่ะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ